ใช่ ปัดมันโพสต์อยู่
พูดว่าไงเหรอ
พี่จำไม่ได้แล้ว พี่จำได้แค่ว่าอะไรนะ หนู หนูได้เจอพี่ถึงแม้ว่าเราจะทำอะไรกันไม่ได้มาก แต่แค่กอดกันก็ถือว่ามีความสุขแล้วอะไรสักอย่างนี่แหละ
ไม่เอา <laughs> เขินมากเลย ส่งให้ด้วย
เอ้า อย่างน้อยอ่ะ หนู หนูจะกอดจะหอมแก้มพี่ยังไงพี่ไม่ได้ว่านะ แต่ว่า คือพี่ที่พี่อยากจะทำเหมือนในปัดเพราะพี่อยากจะแสดงความรัก ให้ ทุกคนแล้วก็ครูเขาได้เห็นได้ประจักษ์ว่าเออเราสองคนคบกันมา อย่างน้อยอ่ะความอย่างน้อยหนูกับพี่ต้องไปให้ได้หนึ่งปีก่อน เมื่อคบกันหนึ่งปีปุ๊บ ก็รอปีที่สอง
หนูจะทำวันนั้น ให้ได้
เพราะว่าพี่เองก็ ไม่มีย้ำนะ ไม่มีน้องสาว เป็นลูกชายคนเดียว พี่ก็เป็น
ว้าย
เอ้า พี่ก็ไม่มีน้องเป็นลูกชายคนเดียว พี่ก็เป็นได้ทั้งพี่ ทั้งพ่อเธอ แล้วก็ทั้งแฟนเธอ พี่เป็นได้หมดอ่ะ เป็นคือคือก็คือเป็นแบบ เป็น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 แบบว่าอันหนึ่งอันเดียวกันไปเลยอ่ะ เป็นได้ทั้งสามอย่างอ่ะ พี่ พ่อ แล้วก็แฟน แล้วก็เพื่อนในยามที่เธอแบบมีเรื่องเครียดมา แบบให้คำปรึกษาแล้วก็ให้ ให้ ให้ระบายให้ระบาย แต่พี่บอกก่อนเลยว่า ถ้าสามคนนั้นเขาได้มาเห็น เขาจะอิจฉายังไงก็เรื่องของเขา แต่พี่บอกเลยว่าพี่ถ้าเป็นถ้าพี่ไปนี่พี่ก็จะให้ เธอคนเดียวส่วนไอ้สามคนนั้นไม่ต้องเอา ถ้าอยากได้ให้มันไปเอาให้มันไปเอากับคู่ของมัน แล้วก็อาจจะให้หอสี่หอสองแล้วก็หนึ่งหอสามก็คือเธอจะได้คนเดียว แล้วก็สี่สองกับหนึ่งเนี่ยจะได้ทุกคน
ได้อะไรเหรอ
ก็ได้ pocket money ไง แต่พี่จะต้องสะสมงบประมาณให้ได้ก่อน อย่างน้อยให้ได้ประมาณ
อ๋อคือจะเอาตังค์มาแจกน้องๆที่โรงเรียนเหรอ
เออ แต่หอสามจะไม่ได้ จะไม่ได้สามคนเนี่ยจะไม่ได้
มันจะดูข้ามหน้าข้ามตาไปไหม
ก็พี่ก็จะบอกผู้อำนวยการบอกครูบอกทุกคนว่า จะมีแค่หอสี่หอหนึ่งแล้วก็หอสองที่จะได้ หอสามจะมีแค่เด็กบางคน แล้วพี่ก็จะเอ่ยชื่อเธอน่ะนั่นแหละขึ้นมาคนแรกเลย ส่วนในสามคนนั้นก็คือ ต่อให้จะผ่านไปกี่ปีกี่ปี พี่ก็จะจำฝังใจว่ามันเนี่ยเคยมีเรื่องกับพี่แล้วก็กับเธอมาก่อน ถ้าเขาจะบอกว่าพี่ลำเอียงก็ได้นะไม่ได้ว่า
พี
เธอ่ อะไร
แต่หนูบันทึกพี่เอาไว้ตั้งนานแล้วนะตอนที่คุยกันตอนนู้นอะตอนที่เราคบกันตอนแรกอะก็คือหนูจำได้นะวันที่พี่บอกว่าอะไรไม่รู้แต่หนูจำไม่ได้ละ
เธอรู้หรือเปล่าว่าสมัยพี่อายุห้าหกเจ็ดขวบพี่ไม่ได้ไปเรียนนะ พี่ไปเรียนตอนอายุสิบสามปี
เอ้าโอ้โอ้โหเจ็บ
เธอยังมีโอกาสเธอยังโชคดีกว่าพี่ตั้งเยอะที่ได้ไปเรียนตอนตั้งแต่อนุบาล พี่ได้ไปเรียนตั้งแต่อายุสิบสามปีจนทุกวันเนี้ยพี่อายุยี่สิบหกปีแล้วอะ
อือฮึ
ถ้าพี่ได้ไปถ้าพี่ได้ไปเรียนอนุบาลป่านนี้พี่ก็ได้เข้ามหาลัยแล้ว
ว่าทำไมแปลกๆไหนอะส่งยื่นเสียงมาให้ยังไม่
ส่งอะไรส่งอะไรล่ะเดี๋ยวจะส่งไปให้ทีเดียวเนี่ยแหละสองคลิป
ก็ก็ได้ก็ได้
นั่นแหละก็คือถ้าพี่จบถ้าพี่เรียนตั้งแต่อนุบาลป่านนี้พี่ก็เข้ามหาลัยแล้วแล้วป่านเนี้ยเธอก็คงได้พี่ไปเป็นแฟนก่อนแล้วพี่ก็คงไม่ต้องมาแบบรอช้าอะไรประมาณนี้หรอก โอ้ยแต่ช่างเถอะ
พี่ปัดกับน้องปิ่นเจอกันได้ไงอะ
จะไปรู้เหรอเห็นไอ้ปัดมันไปเที่ยวหาดใหญ่ไม่ใช่เหรอ
ใช่
ก็น่าจะอย่างนั้นแหละ โรงเรียนเธอมันอยู่ใกล้
แล้วเขาคบถึงปีแล้วเหรอ
เพิ่งคบกันไม่ใช่เหรอเพิ่งคบกัน
เอา
เพิ่งคบกันเอ้ยแล้วโรงเรียนเธอมันอยู่ใกล้ๆทะเลใช่ป่ะ
ขุนทะเล มันเป็นแค่ชื่อ แต่มันก็ใช่อยู่ตอนที่ไปเล่นทะเลก็ไปที่ขนอมนี่
คนทะ เอออยู่ใกล้คุณ
<coughs> ขนอมที่นครปะ
โอเคอยู่ใกล้คนทะเลงั้นแสดงว่าที่เราไปค้นหาใน Google นี่ก็คือใช่ละ อืมไม่ใช่หรอกจะได้นั่งไปจะจะได้ไปถูกแต่ไปคิดว่านั่งเครื่องบินไปมันถึงมันแป๊บเดียวก็ถึงแล้วไม่นั่งรถไฟนั่งรถไฟมันช้าเกิน
มาสิมาพรุ่งนี้เลย <laughs> เดี๋ยวจะได้โทรไปบอกพ่อแม่ให้ว่าพรุ่งนี้พี่จะไม่มาหาหนู
พูดเป็นเล่น
เอ้าพูดจริง พูดเล่นตรงไหนเรา
นั่นแหละคลิปเสียงเนี่ยมัน ก็นั่นแหละเก็บเอาไว้ฟังเวลาเครียดเครียด เผื่อเธอจะอารมณ์ดีขึ้นบ้าง
ดีขึ้นอยู่แล้ว
แล้วพ่อแม่เธอรู้จักต้นกล้าหรือเปล่า
ไม่จ้า
แล้วพ่อแม่เธอรู้จักพี่ยังตอนนี้
รู้จักแล้วตั้งนานแล้วด้วย ตั้งแต่วันที่พ่อแม่รู้เลยอะ เพราะที่เราที่พี่โพสต์อะนั่นแหละ หึ หนูก็บอกพ่อไปแล้วว่าเออเนี่ยพี่อะอยากคุยกับพ่อแม่ด้วยพ่อบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรจ้าเพราะว่า กับพี่ก็อยู่เงียบๆไปก่อน อะไรเงี้ย อืมพ่อแม่หนูบอก หนูก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าคำว่าเงียบๆอะคืออะไร
เงียบเงียบก็หมายความว่า อย่าคุยให้พวกนี้มันรู้ไงว่าหนูว่าหนูยังคุยกับพี่อยู่ประมาณเนี้ย
อ๋อโอเค พี่
ว่า
พอมันจัดการหนูเสร็จมันก็บอกว่า ไปคุยกับแฟนดีกว่า แล้วมาบอกว่าเออเนี่ยแฟนเราพ่อแม่เราดีกันแล้วพ่อแม่เรายอมรับได้แล้ว หนูก็หมดสิ้นคำพูดเลยอะทีนี้พอมันบอกอย่างนั้น
เธอ พ่อแม่มันไม่รู้หรอกสิ่งที่ลูกมันทำอ่ะ เป็นยังไงบ้าง
แล้วเขาที่ว่าพี่ไม่เต็มบาทนั้นอะจริงไหม
เออ อันนี้เธอถามพี่ย้ำเธอถามพี่ซ้ำหลายรอบแล้วนะ
เอ้า ถามตอนไหนอีกก็เพิ่งก็เพิ่งถามไงถามไม่รู้ ถามให้แน่ใจไงว่ามันจริงหรือเปล่านี่ ถามไม่ได้หรอเดี๋ยวนี้หรอ
เอาถ้าถ้าพี่ไม่เต็มปากจริงเอ่อถ้าเอาถ้าพี่ไม่เต็มปากจริง